สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเรื่องที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับ คือการกลับมาของโรคหัด ในหลายพื้นที่เลยทั้งอเมริกาเหนือ แล้วก็ที่น่าสนใจคือเบลีซด้วย ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่-สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับ จากข้อมูลล่าสุดที่เราไปรวบรวมมา
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่เอ่อต้องจับตามองใกล้ชิดเลยค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมากลั่นกรองข้อมูลสำคัญสำคัญเนาะทำความเข้าใจว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงกลับมาระบาดได้ โดยเฉพาะในที่ที่เคยบอกว่ากำจัดไปแล้ว หรืออย่างเบลีซนี่คือครั้งแรกในรอบ สามสิบ กว่าปีเลย
ใช่ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันเอิ่มเหมือนเป็นสัญญาณเตือนที่ดังมาก มันสะท้อนความท้าทายใหญ่ ๆ เลยนะคะ ต่อระบบสาธารณสุข แล้วก็เผยให้เห็นช่องโหว่บางอย่าง ที่อาจจะเกิดจากหลาย ๆ ปัจจัยรวมกัน
ครับ งั้นเรามาดูภาพรวมกันก่อนเลย ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ตัวเลขผู้ป่วยเอ่อเพิ่มขึ้นแบบน่าตกใจเหมือนกันนะครับ อย่างในสหรัฐเนี่ย ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีผู้ป่วยยืนยันไปแล้วพันกว่าราย
พันกว่าราย
ครับ สูงเป็นอันดับ สอง ในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลย มีเสียชีวิตด้วย สาม ราย ที่ระบาดหนัก ๆ ก็จะเป็นแถวเท็กซัส นิวเม็กซิโก โอคลาโฮมา แถบนั้น
โห แล้วที่น่ากังวลมาก ๆ ไม่แพ้กันก็คือแคนาดาค่ะ ตัวเลขนี่พุ่งไป สองพันห้าร้อย กว่ารายแล้วนะคะ ณ กลางเดือนพฤษภาคม ซึ่งอันนี้เป็นระดับสูงสุดเลยนับตั้งแต่แคนาดาเคยประกาศว่ากำจัดโรคหัดได้สำเร็จเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
โห สองพันห้าร้อย สูงสุดตั้งแต่ประกาศกำจัดโรคได้เลยเหรอครับ อันนี้น่าตกใจมากจริง
ใช่ค่ะ ทำให้สถานะการกำจัดโรคของเขา หรือคือสถานะที่ยืนยันว่าไม่มีการระบาดต่อเนื่องในประเทศแล้วเนี่ย สั่นคลอนอย่างหนักเลยค่ะ แล้วข้อมูลก็ชี้ว่าผู้ป่วยส่วนใหญ่มาก ๆ ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในกลุ่มระบาดใหญ่ ๆ คือไม่ได้รับวัคซีนค่ะ
ๆ อืมครับ ชัดเจนเลย แล้วที่เม็กซิโกล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
เม็กซิโกก็ไม่น้อยค่ะ พันห้าร้อย กว่าราย เพิ่มขึ้นเยอะจากปีก่อนๆ การระบาดนี่กระจุกตัวหนักมากในรัฐชิวาวาเกือบทั้งหมดเลย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงชัดเจนนะคะว่ามันข้ามมาจากพรมแดนฝั่งสหรัฐ มีรายงานผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยค่ะ
แต่จุดที่เอ่ออาจจะแปลกใจที่สุดน่าจะเป็นที่เบลีซนะครับ ที่นั่นพบผู้ป่วยโรคหัดครั้งแรกในรอบ สามสิบสี่ ปี
ใช่ค่ะ สามสิบสี่ ปีไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เริ่มจากคนเดินทางกลับมาจากเม็กซิโก แล้วตอนนี้ก็ยืนยันแล้วว่ามันมีการแพร่เชื้อกันเองในท้องถิ่นแล้วด้วย
เคสเบลีซนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าปัจจัยหลักๆ ที่ขับเคลื่อนการระบาดรอบนี้มันคืออะไร
ชัดมากค่ะ หลักๆ เลยนะคะ มีอยู่สองเรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกคือการเดินทางระหว่างประเทศ อันนี้ทำหน้าที่เหมือนตัวจุดชนวน คือนำเชื้อจากที่ระบาดอยู่แล้ว เข้าไปในชุมชนที่อาจจะเปราะบาง ภูมิคุ้มกันไม่สูงพอ ตัวอย่างก็เป็นลิสนี่แหละค่ะ หรือความเชื่อมโยงระหว่างเท็กซัสกับชิวาวา
ครับ ตัวจุดชนวน
แต่ตัวจุดชนวนอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ มันต้องมีเชื้อไฟรออยู่ด้วย นั่นคือปัจจัยที่ สอง ซึ่งสำคัญมาก ๆ คือช่องว่างของภูมิคุ้มกันในประชากร อัตราการฉีดวัคซีนที่มันลดลง ต่ำกว่าเกณฑ์เอ่อ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการนะคะ คือระดับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสำคัญ เพราะมันคือระดับที่จำเป็นในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ หรือ herd immunity ที่ช่วยปกป้องคนที่ฉีดวัคซีนไม่ได้ในชุมชนด้วย
อ๋อ ครับครับ
พอภูมิคุ้มกันโดยรวมมันต่ำกว่านี้ปุ๊บ พอมีเชื้อเข้ามาแค่คนสองคน มันก็พร้อมจะลามเลยค่ะ
ฟังดูแล้วไอ้ปัจจัยเรื่องภูมิคุ้มกันที่ลดลงนี่น่ากังวลสุดเลยนะครับ เพราะมันเหมือนเป็นปัญหาที่อยู่ลึกกว่าแค่เรื่องคนเดินทางไปมา
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลก็ชี้ไปทางนั้นเลย ผู้ป่วยส่วนใหญ่ในทุกประเทศที่โดนผลกระทบเนี่ย คือกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีน หรือว่าไม่ทราบสถานะการฉีดวัคซีน อย่างสหรัฐนี่ก็ราวๆ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แคนาดา เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เม็กซิโกก็ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์คือตัวเลขมันสูงมากค่ะ
โหเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วแล้วทำไมล่ะครับทำไมคนถึงฉีดวัคซีนน้อยลง อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ภูมิคุ้มกันหมู่มันลดลงได้ขนาดนี้
คือมันซับซ้อนเหมือนกันค่ะ มีหลายปัจจัยซ้อนๆกันอยู่ ทั้งเรื่องความลังเลต่อวัคซีนที่มีอยู่เดิม ซึ่งบางส่วนเอ่อมันยังเชื่อมโยงกับข้อมูลผิดๆเก่าๆ ที่จริงๆ ก็ถูกหักล้างไปนานแล้วด้วยซ้ำนะคะ อย่างเรื่อง MMR กับออทิซึมอะไรแบบนั้น
อืม ใช่ใช่ยังมีคนพูดถึงอยู่เลย
ใช่ค่ะ ก็น่าคิดว่าทำไมข้อมูลพวกนั้นมันยังอยู่ได้ อาจจะสะท้อนถึงการเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้อง หรืออาจจะเป็นเรื่องความไม่ไว้วางใจต่อสถาบัน ที่มันอาจจะฝังรากลึกกว่าที่เราคิด แล้วก็อาจจะมีปัจจัยเรื่องความไม่ไว้วางใจที่อาจจะเพิ่มขึ้นหลังช่วงโควิด สิบเก้า ด้วย การหยุดชะงักของบริการสาธารณสุขช่วงนั้น แล้วก็ปัญหาการเข้าถึงวัคซีนของประชากรบางกลุ่ม อันนี้ก็มีส่วนค่ะ
ผลกระทบที่ตามมาก็คงไม่ใช่แค่ตัวเลขผู้ป่วยอย่างเดียวแน่
ไม่ใช่เลยค่ะ มันกระทบเป็นวงกว้างเลย อย่างแรกชัดๆ คือภาระต่อระบบสาธารณสุข ผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยนะคะ ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาล อย่างในสหรัฐก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์
ๆสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเด็กเล็ก ๆ นี่คือกลุ่มที่ป่วยหนักได้ง่าย ทำให้โรงพยาบาล บุคลากร ต้องทำงานหนักขึ้น ใช้ทรัพยากรเยอะขึ้น อย่างที่สองก็คือผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบาง โรคนี้มันอันตรายมากนะคะ กับเด็กเล็ก ๆ อายุต่ำกว่า ห้า ปี หรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือหญิงตั้งครรภ์และอย่างที่ สาม ที่น่าเสียดายมากๆ คือ สถานการณ์กำจัดโรคที่อุตสาหทำสำเร็จกันมานาน ตอนนี้กำลังถูกคุกคามในแคนาดา เบลีซนี่เสียสถานะนั้นไปแล้วเรียบร้อย สหรัฐเองก็มีความเสี่ยงนะคะ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไป
ครับ น่าเสียดายจริง ๆ แล้วตอนนี้แต่ละประเทศเขารับมือกันยังไงบ้างครับ มีมาตรการอะไรออกมาบ้าง
ก็มีการยกระดับมาตรการตอบสนองกันนะคะ เช่น เฝ้าระวังเข้มข้นขึ้น ติดตามผู้สัมผัสสอบสวนโรคอย่างละเอียด แล้วที่สำคัญเลยคือเร่งระนงฉีดวัคซีนเพิ่มเติมโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง แล้วก็พื้นที่ที่มีการระบาดหนักๆค่ะ
มีข้อเสนอแนะจากทางผู้เชี่ยวชาญหรือองค์กรระหว่างประเทศบ้างไหมครับว่า ควรจะทำยังไงกันต่อดี
มีค่ะข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็องค์กรอย่าง PAHO หรือองค์การอนามัยแพนอเมริกัน กับ WHO องค์การอนามัยโลกก็จะเน้นคล้ายๆกันค่ะ คือต้องเร่งสร้างแล้วก็ต้องรักษาอัตราการฉีดวัคซีนเนี่ยให้มันครอบคลุมเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ช่วงที่มีระบาด ต้องจัดการกับเรื่องความลังเล ข้อมูลเท็จอย่างจริงจัง แล้วก็อาจจะต้องสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เสริมสร้างระบบเฝ้าระวังโรคให้มันไวขึ้น ตรวจจับได้เร็วขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมากคือ ต้องร่วมมือกันระหว่างประเทศให้แข็งแกร่ง โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันเนี่ยค่ะ
ครับ สรุปแล้วการกลับมาระบาดของโรคหัดครั้งนี้เหมือนเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะครับ มันชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนจริง ๆ ทั้งเรื่องการเดินทาง ภูมิคุ้มกันในประชากร ความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ ในระบบสาธารณสุข ประสิทธิภาพของระบบเองด้วย ความสำเร็จในอดีตมันไม่ได้การันตีอนาคตเลย การป้องกันโรคติดต่อเนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือ ความมุ่งมั่นที่ต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ คือการที่โรคเก่าแก่ที่เรามีวัคซีนป้องกันได้ดีมากๆ อย่างโรคหัดเนี่ย มันกลับมาระบาดรุนแรงได้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบบนี้ มันอาจจะกำลังบอกอะไรเราที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องไวรัส หรือประสิทธิภาพวัคซีนหรือเปล่า มันอาจจะสะท้อนถึงรอยร้าวในสังคมของเราเองไหมคะ ทั้งเรื่องความเชื่อมั่นที่เรามีต่อวิทยาศาสตร์ ต่อสถาบันต่างๆ หรือแม้แต่ความรู้สึกรับผิดชอบร่วมกันในฐานะสมาชิกของสังคม ซึ่งอันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่พวกเราทุกคนอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะ